ประสานใจสายใยน้องพี่ สืบประเพณีศรีปทุมรากฐาน
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวมัสรินบุตรพรหมนักศึกษาปริญญาโท คณะบริหารธุรกิจ สาขาการจัดการองค์กรสมัยใหม่ มหาวิทยาลัยศรีปทุม วันนี้จะมาแนะนำหนังสือที่น่าสนใจเรื่อง ใครเอาเนยแข็งของฉันไปนะคะ เขียนโดยสเปนเซอร์จอห์นสันนะคะ แล้วก็แปลโดยประภากรบันบุตรค่ะ เรามาพบกับเนื้อหาข้างในเลยค่ะ
ค่ะในหนังสือเรื่องใครเอาเนยแข็งของฉันไปนะคะ เป็นหนังสือเล่มบางๆเล็กๆนะคะ ซึ่งนำเสนอเรื่องสั้นๆง่ายๆนะคะ แต่มีความหมายที่ลึกซึ้ง ติดอันดับขายทั่วโลกนะคะ ในเวลาอันรวดเร็วนะคะ เพราะเนื้อหาเนี่ยกระทบใจทุกคน ที่ย่อมเคยประสบกับภาวะการเปลี่ยนแปลงนะคะ อย่างไม่คาดคิดค่ะ ที่จริงแล้วนะคะ เราทุกคนย่อมรู้ว่าการเปลี่ยนแปลงนั้นเกิดขึ้นได้ทุกขณะนะคะ แต่ความเคยชินกับสิ่งเดิมนะคะ อยู่ซ้ำๆเนี่ย เราคิดว่าสิ่งนั้นดีที่สุดแล้ว ทำให้อดเป็นกังวลแล้วก็ต่อต้านสิ่งที่เกิดขึ้นใหม่ไม่ได้นะคะ เนยแข็งชิ้นเดิมที่เราว่าอร่อยล้ำนั้น แท้จริงเป็นเพราะเรายังไม่เคยได้ริมรสเนยแข็งแบบอื่น ฉะนั้นเมื่อต้องสูญเสียเนยแข็งชิ้นเดิมไป คนเป็นจำนวนมากจึงรู้สึกเหมือนกับว่าสูญเสียสิ่งที่ดีที่สุดไปค่ะ บ่อยครั้งที่เกิดการเปลี่ยนแปลงได้นำโอกาสใหม่ๆมาให้แต่ละคน ฉะนั้น ถ้าเราเตรียมพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ก็เท่ากับ เตรียมตัวเปิดทางกว้างไกลนะคะ ให้แก่ตนเอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานชีวิตส่วนตัว แล้วก็เรื่องอื่นๆอีกมากมายค่ะ กลวิธีการนำเสนอของนายแพทย์สเปนเซอร์จอห์นสันนั้นนะคะ น่าสนใจมากด้วยการเกริ่นนำถึงความพิเศษของแนวคิดเพียงจุดเล็กๆ เรื่องของตัวละครในเขาวงกตนะคะ แล้วก็อภิปรายในกลุ่มเพื่อน เพื่อที่จะสรุปแนวคิดเรื่องใครเอาเนยแข็งของฉันไปนะคะ มีดังนี้นะคะ จะสรุปเป็นตัวละคร4ชีวิตนะคะ เป็นตัวแทนแห่ง สัญชาตญาณแล้วก็แนวคิดในการโต้ตอบต่อสถานการณ์การเปลี่ยนแปลงนะคะ ซึ่งสนิปเนี่ยค่ะ จะเป็นผู้ดมกลิ่นการเปลี่ยนแปลงได้ก่อนใครนะคะ แล้วก็นำไปก่อนนะคะ ส่วนสเคอรี่เนี่ยก็จะไม่คิดอะไรเลยวิ่งตามกระแสอย่างเดียวนะคะ แฮมเนี่ยก็จะเป็นผู้ปฏิบัติ แล้วก็ต่อต้านการเปลี่ยนแปลงนะคะ โดยคิดว่าการเปลี่ยนแปลงนั้นนะคะ จะปรากฏโฉมในทางที่เลวร้ายนะคะ ส่วนฮอเนี่ยจะเป็นคนที่เรียนรู้แล้วก็ปรับตัวตามยุคตามสมัย เมื่อเห็นว่าการเปลี่ยนแปลงเนี่ยจะนำไปสู่สิ่งที่ดีกว่านะคะ ค่ะในโลกแห่งธุรกิจนะคะแล้วก็โลกแห่งการทำงานมีการเปลี่ยนแปลงมากมายนะคะนิทานเรื่องนี้เนี่ย อาจจะให้แง่คิดที่เตือนใจให้กับผู้คนที่มองเห็นการเปลี่ยนแปลงแล้วก็เผชิญหน้ากับการเปลี่ยนแปลงอย่างชาญฉลาดค่ะ
ค่ะ หากท่านมีความสนใจนะคะ แนะนำให้ไปอ่านหนังสือเพิ่มเติมนะคะ ท่านจะได้รับประโยชน์อีกมากมายนะคะ ทั้งความรู้แนวคิดแล้วก็ความสนุกในเวลาเดียวกันค่ะ ขอบคุณค่ะ